ดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ลมมาแล้วนะคะ มืดมากนะคะฝนน่าจะตกนะคะ มาถ่ายดอกไม้ในบ้านนะคะ ชอบดอกไม้นะคะ สวนดอกไม้หน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นต้นดีปลีนะคะเอาไว้เก็บขายนะคะ เก็บเม็ดมันนะคะ เราเอาไปตากแห้งก่อนนะคะต้นดีปลีนะคะ ตากแห้งแล้วก็ขายนะคะเขาจะเอาไปทำยานะคะ มาดู ดอกไม้นะคะมาดูไม้ประดับนะคะ ก็ปลูกรวมๆกันแบบนี้แหละนะคะนี่เป็นดอกพวงชมพูนะคะ ดอกต้อยติ่งนะคะ
โอ้
ปลูกดอกที่มันติดง่ายๆเนาะ นี่ก็เป็นต้นปาล์มนะคะ ที่มันติดยากมันไม่ติดนะคะ อันที่มันติดยากเนาะ <laughs> นะคะ ปลูกรวมๆกันแบบนี้แหละนะคะ ถ้าไม่งั้นหญ้ามันจะออกนะคะ เราเอาดอกใส่ซะเลยนะคะ ดอกพวงชมพูสวยจังเลย อยู่นอกถนนก็มีนะคะนอกรั้วนะคะ นอกรั้วหน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นต้นปาล์มนะคะ ก็ยัดๆกันแบบนี้แหละนะคะ อันนี้เป็นต้นคอย ต้นคอยตัดกิ่งเรียบร้อยนะคะตัดให้สั้นๆหน่อยนะคะ ฟ้ามืดเลยนะคะเนี่ย ฝนจะตกแน่เลยนะคะเนี่ย รับรองฝนตกเลยนะคะ ไปดูข้างนอกนะคะ ตกมาแล้วนะคะ ฝน ฟังเสียงฝนเอานะคะ เจ้าบ้านก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะคะ คุยไม่เก่งนะคะ เห็นเม็ดฝนแล้วนะคะ เห็นน้ำฝนแล้วนะคะ ชมต้นมะนาวนะคะ มะนาวต้นนี้ดกมากนะคะ อันนี้ก็รกหน่อยนะคะ นี่เป็นพวกไม้ประดับนะคะ เอาใส่กระถางไว้นะคะ ที่มันรกเพราะว่า อันบริเวณที่รกๆเนี่ยนะคะมันจะมี แมงป่องนะคะกลัวนะคะก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะ ให้มันอยู่นั่นแหละนะคะ ฝนย้อยมาแล้วฝนโปรยปลายนะคะ มาชมฝนกันนะคะเพื่อนๆ ที่ทางเหนือนะคะฝนตกอีกแล้ว มืดมากนะคะ อากาศข้างนอกมืดมากนะคะ เอ๊ะพายุลูกนี้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวต้องไปดูข่าวแล้วนะคะ ดูแล้วเหมือนกันแต่จำชื่อมันไม่ได้นะคะ ชื่อมันนะขนาดชื่อบัวลอยยังทะลอยกันมากเลยเนาะ อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลนะคะ ต้องไปดูข้อมูลชื่ออะไรเนี่ยชอบฝนตกนะคะชอบบรรยากาศฝนตกนะคะ ชาติที่แล้วเกิดเป็น ชอบน้ำนะคะเกิดเป็นนางเงือกนะคะชาติที่แล้วนะคะ น่าจะเป็น นางเงือกพระอภัยมณีหรือเปล่านะคะ ฝันนะคะฝันหวานพูดเล่นนะคะไม่มีอะไรหรอกนะคะ พูดเล่นนะคะตลกตลกไปงั้นแหละนะคะที่จริงก็ไม่มีอะไรนะคะ ไปไหนไม่ได้หรอกนะคะอยู่แต่บ้านนะคะ อยู่กับหลานๆลูกๆนะคะ สบายกว่านะคะเนาะ ดูฝนนะคะ อันนี้ไม่ใช่ฝนเดือน6เนาะ เป็นฝนเดือน ตอนนี้มันเดือนตุลาเนาะ ถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นเดือน10นะคะ ถ้าเป็นนับทางเหนือเขาจะบอกว่าเดือน12นะคะ เดือน12ยังไม่ถึงเนาะยังไม่ถึงดีนะคะ เดี๋ยว ไม่ได้ไปดูปฏิทินเลยนะคะ ปฏิทินไม่มีนะคะในบ้านนะคะ ไม่มีสักอันนะคะปฏิทินนะคะ ไม่มีใครเอามาให้นะคะแล้วก็ไม่ได้ไปซื้อของ ที่ในอำเภอด้วยนะคะมันเลยไม่มีปฏิทินแจกนะคะ ดูแต่ในโทรศัพท์นะคะว่าวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ตั้งใจถ่ายตอนฝนไม่ตก ตอนนี้ฝนตกก็ถ่ายซะเลยถ่ายให้จบเลยนะคะ เอาสักกี่นาทีดีอะ เอา6 นาทีดีไหมเดี๋ยวต้องมาอัปโหลดอีกเนาะ นี่นะคะฝนกำลังตกนะคะ วันนี้ลองพากย์เสียงเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่พากย์กับบรรยากาศสดๆนี่เราพากย์ไม่ได้นะคะ อาจจะมีเสียงรถหรือเสียงอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะฝนกำลังจะตกนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวถ้าตกเยอะๆแล้วจะไลฟ์สดนะคะ คลิปนี้พอเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย